Uh, most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SWAGz Channel นะครับอยู่กับผมคิด SWAGz นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาไกด์นะครับวิธีการโซโล่นะครับดันเขียวนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า quest เขียวนั่นเองนะครับ quest เขียวนี่จะขึ้นก็ต่อเมื่อนะฮะเราไป dungeon ที่มีบอสนะครับผมนะ นะครับ quest นี้นะครับเราก็จะสามารถรับได้ที่อ่าหมู่บ้านหมู่บ้านอ่าเขาเรียกว่าไงหมู่บ้านหินหยกนะครับซึ่งถ้ำก็จะเป็นถ้ำอสูรนะครับ ถ้ำอสูรก็จะมีบอสอยู่หนึ่งตัวนะครับผมสำหรับใครที่เลเวลถึงแล้วก็มาล่ากันได้นะครับสิ่งที่ drop มาก็คืออาวุธภัยพิบัตินะครับซึ่งจะสามารถอ่าเอามาเก็บเลเวลในช่วงแรกๆได้นะครับผมอ่าโอเคฮะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเนาะนะฮะเรามา โซโล่ดันให้ดูเลยดีกว่านะครับสำหรับ Destroyer นะครับผมไป นะครับดันนี้ไม่มีอะไรมากครับไปลากไปทั้งดันเลยฮะ มาไปครับ จะสังเกตนะครับว่า monster นี่เยอะมากนะครับดันนี้นะครับ ก็ระวังตายนะครับถ้าใครคิดจะลากนะครับผม
어트랙션 퀘스트가 시작되었.
โอเค ง่ายๆครับพอ monster มันมาก็กระโดด stun ไปหนึ่งทีครับสำหรับ Destroyer ครับอืม สับไปสับไปสับไปครับสับไป หลบ skill ด้วยครับอือหือ นี่กูไม่ได้หลบเลย ไปฟันไปหลบหมุนครับหมุนหลบ อืม หลบ skill ด้วยนะฮะ นี่นะครับมันจะมีวงครับเราสามารถปั่นหลบ skill ได้นะครับเราจะไม่โดน damage นะครับ อ่า โอเคลูกน้องมาเยอะแล้วฮะ เร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย โอเค โอ้โหอย่าไปโดนหมอกมันนะครับโดนหมอกมันเดี๋ยวตายนะครับ อืม
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다. 아직 사용할 수 없습니다.
โอเคนะครับ แล้วก็ จะได้ฆ่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราฆ่าเสร็จแล้วนะครับรางวัลก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับผมสามารถกดรับได้เลยนะครับผม เท่านี้นะครับการโซโล่ดัน quest เขียวนะครับหรือเรียกว่าบอสเขียวนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับดัน ถ้ำอสูรนะครับก็ ดันต่อไปจะเป็นดันอะไรนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับผม